แบบไป20,000ค่าน้ำมันก็6-7,000ก็แล้วแต่จะเฮ็ด
โอ้ยนอนแล้วนอนแล้วเนี่ย
อ๋อก็ทำอาจารย์ ถึงอาจารย์เนี่ยขอพระพิฆเนศก็เลยได้มา
เออนี่ท่านี้
มันนี่ก็เอานี่ท่านนี่จะคือ
อันนี้คือกันเนี่ย
แทง
ครับนี่โจ้แล้ว
นอนนี่
เอา
อันนี้คือ
ครับโจ้แล้วมันนั่งหลังเอเปรตแล้วไปโจ้อาจารย์เอา
แสดงว่าอยู่ตัวแล้วใช่ไหม เมื่อกี้แขนกล้วยเมื่อกี้แขนกล้วย
มึง เอามันนั่งคือแต่ดาว
ผมชื่อดาวมงคล ร่าเริงน่ารักสดใส เรียนรู้ฉลาดหัวไว ทุ่มเทสุดตัวสุดใจ ของกินมาใกล้ๆหิวแล้วตามันลาย ดาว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  ผมชื่อดาวมงคล ดาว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  ผมชื่อดาวมงคล น่ารักแสนสนใครเห็นต่างชื่นใจ
คือได้หูจักก็น้องดาวครับอาจารย์
เบิ่ง YouTube ครับ
โอ้มึงยูทูบบอก
ก็ติดตามดาวมงคลใน YouTube
ตาม ครับนิมนต์นั่งกันเลยครับผมเดี๋ยวผมเอาดาวมา
ทำงานคนเดียวเลยเต้นนี่อัดคลิปคนเดียวเลย
อะไรครับ
ทำงานคนเดียวเลยสิ
ครับพอดีอันพ่อสบายไหมครับ พ่อไม่สบาย
ดาวมงคลนี่กี่ปีแล้วคุณโยม
ดาวมงคลที่4 ขวบครับ
เอา
4 ขวบ4 ขวบ ห้ามสัมผัสลูกช้างเอาไปบ้านเขานั่นแหละเขาห้ามสัมผัส
แล้วแม่นะ
นี่ไง
เนี่ยครับ
มันดูดเลย
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเพิ่งเห็นป้าย
ดูคำหนึ่งที โอ้คนเดียวไม่ คนเดียวไม่เบิ้ง
ถ่ายรูปด้วยเขาจะอัดคลิปด้วย เตรียมรางวัลไว้เลยเรา
เมื่อกี้ไม่ได้พกล่ามไป
มาเยี่ยมมาชมดาวมงคลเนี่ยมาเยี่ยมใกล้ๆหน่อย
มันด่านง่ายถึงง่ายถึง
ใช่น่าจะน้องๆจะขึ้น
เดินพร้อมเลยว่า
ตรงเขาได้ด้วย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่เนาะ อันนี้ต้องบูชาไว้เขากินเลยครับ
ได้ครับ
ต้องซื้อหมาย เครื่องจะบาท
เป็นหวีครับ
เครื่องจะบาท
จักแล้วมันเครื่องนึงมันก็หลายหวีนะครับ
เครื่องเราเป็นหวี
หวีละ50ครับผม
หวี50
แม่นครับ เจ้าแล้ว นะ
มีข้าวหมดสิกันเนาะ
อาจารย์ครับลูกนะ
ผมปรับติดกัน
สาธุทานมา
อัดคลิปเลยครับอัดคลิปเลย
อาจารย์
อาจารย์อาจารย์
หลวงพ่อโหลดคลิปเราไว้อยู่ใน TikTok
ดาวมงคล
ให้รางวัลได้ไหม
ได้ครับได้ครับเอา อ่า เดี๋ยวเอาอีกดิ
สร้างสวน
นู่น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 ที่นู่นนู่น
เดี๋ยวอีก เดี๋ยวอีก
อีก
เดี๋ยวอีกโอ้ เจ้าลายแต่ดาวมาพี่
เอ้
เอาอีกว่ะ
เอาอีกเอาอีก
โอ้ยเจ้าลายแต่ลูก
โบบีหมดแล้ว
เอากลับลงกลับลงกลับดี
โต๊ะจับหน่อย
กลับก่อนกลับก่อนกลับก่อน
เห็นใส่บาตรใส่บาตรตรงนี้บ่
กลับลงกลับกลับ กลับกลับ
เช้า
กลับอะไรครับ
ใส่บาตรตอนนี้บ่ตอนเช้า
งั้นครับยังมีลูกยังมียังไม่กันจับเนี่ยมาเนอะ
จับหน่อยจับหน่อยจับหน่อย
นะ มาอีก
เขา 4 ขวบเขาขี้เล่นมากเลยนะเนี่ย
จับอีกตัวนึง ครับผมนะยังมีอีก
ที่เล่นแล้วก็ฉลาด
ชอบตอนเต้นครับตอนเต้น แสนรู้ด้วย
มาตอนเต้นบ่
รู้
เอา ครับได้ครับอาจารย์มาเป็นอย่างน้องลงดีน้องลงดี
เอากล้วยนะสองหวีนะครับ
กล้วยก็สองดีบ่
เอาไว้อาจารย์มันถวายให้สร้างกิน
กินได้ใช่ไหมเนี่ย
กินได้ครับเอาน้องลงดีแกมาแกเดี๋ยวน้องลงดีน้อง แกมาแก
นอนลงก่อน
แกมาแก แกมาแกมาแก
เออนอนลงก่อน
เอาจะบีบุญหลายบีบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังเอาเลยครับ
เอา
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
ให้ 200 เนี่ยให้200
มาลงมาลง บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังครับเอา
กินตั้งเปียกเลย
เอาให้เลยครับเอาให้เลย
ครับผม จันเจ้ามันกินไม่ได้ลูก
ให้น้องกินน้ำเลยวะ
อันนั้นชื่ออะไรตรงนั้นอ่ะ
ชื่อน้องจันเจ้าครับน้องของพี่ดาวครับ
โอ้ธัญญา
โอ้แม่เดียวกัน
อาจารย์หมายว่าเอาไปให้เมียคนน้ำเนี่ย
ขออนุญาตอัดคลิปไว้น้ำเด้ออาจารย์
ตัวไหนคือแม่เนี่ย
เอาไปตัวแม่คนน้ำ
อันโต๊ะแท็กครับผม
โอ้ ตัวนั้นบอก
ครับ แต่ถ้าดาวกินน้ำเนี่ยหรอเนาะ
กินไม่ได้
ครับ
มาเยี่ยมดาวมงคลให้อาหาร
ขออนุญาตอัดคลิปน้ำเด้อครับเด้ออาจารย์
อ่า
เอา
กินได้ยัง
ให้แม่ได้ไหมน่ะ
ได้ครับได้ครับ
เอาผีไปก็ได้มาตั้งแต่
หูคือจังให้คลิปบ่ครับอาจารย์
หูอยู่
หู
ครับ
ตามเพิ่น
แต่ว่ารู้สึกว่าในคลิปเขาจะมีเป่าแคนด้วย
ครับพอได้ครับพอได้ครับ
แม่เพิ่นไปไหนแม่ แม่เพิ่นเนี่ย
แล้ว
แม่เพิ่นผู้ว่าไปใส่บาตรไปไหน
อันพอดีอันไปเมืองพอไหมครับพอบ่สบายก่อ้น
โอ
ตัวเล็กกินได้ไหมตัวเล็ก
เมื่อกี้ไปเยี่ยมพายแท็กซี่
ตัวเล็กกินได้ปะ
อ๋อ
บ้านเขานี่
อาจารย์อยู่ไสครับ
มาจากเกษตรวิสัย
เกษตรวิสัยเดี๋ยวลองแกบิดิ
ใจเย็น
โอ
ธัญญา
้
แสดงว่ามงคลเขาก็พายมงคลก็รับงานเขาต่างหากนะเนี่ย
ยสร้างมงคลสร้างมงค ล สาธุ
ครับก็วันที่ 5นี้ก็ไปคอนบุรี
เดี๋ยวก็ต้องไปกับแม่
ตัวไหน
คอนบุรีนะ
ธัญญาน้อยใจพี่ดาแล้ว
โอ้
ธัญญายังไม่ได้กินด้วยเลย
กินยังไม่ได้ครับปอกต้องกินต้องปอกเปลือกครับ
อ๋อ
ปอกเปลือกอาจารย์ปอกเนี้ย
มาลงมาลง
ปอกเปลือกได้เนาะ
เออปอกเปลือก
แต่ว่าถ้าเป็นดาวจะต้องไม่ต้องปอกเลยเนาะ
บอครับเป็นใหญ่แล้วครับ
ไอ้ต้องปอกผู้น้อยนี่นะ
ธัญญาธัญญา
เอา
เอาแม่เพิ่
ธัญญามานี่
พอเป็นนุ่มแล้วครับ
นกินน้ำนะ
ไปแล้ว
เดี๋ยวกินเสร็จจะเป่าแค่ไหนอาจารย์ดู
ฟ้า
ธัญญามานี่
กิน
เออจนเจ้า
กินได้มันยากมันยังแล้วเนี่ยว่ะ
ครับ
นี่
มันกินหลายไหมครับอาจารย์
เออ อร่อย
เอา
ป้อนไม่ทันเลย
เอาวันมาสุดยอดธัญญา
มันกินหลายไหมครับอาจารย์ดาวมันชอบกินไหมครับมากิน
ไป
หวานหวานเนาะมันหวานเนาะ
นอน
ผมกินได้ทั้งวัน
เอา
เดี๋ยวหลวงพ่อจะพาไปเที่ยวนะ สงกรานต์
สงกรานต์บอกมันต้องจองไอ้จองถ้าว่าจะไปงานเนี่ยต้องจองตัวไว้ก่อนไม่งั้น
ดาวมงคลนี่ครับ
เพราะว่าดาวเขาออกงานเรื่อยครับ
เตะช้าง
เมื่อกี้นี่บูพายเป๊ปซี่แล้วนะ
ครับ
อาจารย์ต้องการ9 เชือกนะ
บอก
ทีมใหญ่แล้วแห่พระเวทนะ
อ๋อ ให้ประเวทบอก
ปีที่แล้วเอาไป6ปีนี้อยากได้9นะ
บอก ไม่อยากจะดาวไปเดียว
ได้เอาดาวน้ำ
เอาดาวน้ำก็ได้ดาวออกงานเรื่อยเลย
ดาวนี่เท่าไหร่ครับ
ไปเมื่อไหร่ออกโทรทัศน์เรื่อยเลย
ดาวเดี๋ยวไป เล่นกับโยม
ไปเล่นกับโยม
เข้ากระบวนแห่แล้วมาที่ยัง
เอา
ดาวมงคล
นะครับ
เอา
ที่ไปทำนี้ครับเดี๋ยว
เขาบอกอยู่ว่าชอบตัวไหนบอกเขาจะจัดทีมให้นะ
ครับ เออ
มันแน่มันแล้ว
มันแล้วมันแล้ว
ได้กินได้เลยครับ
แล้วครับ
เมื่อกี้ให้ธัญญาไปหน่อย
โอ้ธัญญาชื่อธัญญาเหรอชื่อน้องจันเจ้า
โอ้จันเจ้า
เออจันเจ้า
ตายแล้ว
ธัญญา
น้ำเป็นมั่ว
เขียนชื่อซะแล้ว
เกิดชื่อแล้ว ครับอ๋อ
มงคล
ลืมตาดูหน้าแล้วเวลา
เห็นตอนคนถวายกฐินไหมโอ้
ครับ
ยังไม่หูจ้ะ
นี่แหละพระอาจารย์ประทับใจ
จับมือหน่อยครับจับมือหน่อยจับมือหน่อย
กฐินที่อำเภอเขื่องในนะครับผมก็เลยติดตามมาเรื่อย
อาจารย์เอาถ่ายรูป
เอาเลยครับ
ถ่ายรูปคู่หน่อยนะ
นี่เจ้าเจ้า
นั่ง
เอานั่งนี่เอา
เอา
แต่อยู่คนละคำก็ได้ครับ นี่
เอาไปใกล้ครับ
ได้ครับได้ครับเอา
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม ได้ไหม
เอา
งง
เอาเอาเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปน้ำนะครับเอา
วันนี้ตั้งใจมาเยี่ยมพายมงคล
ครับผมเอา
ติดต่อพายมงคล
ครับ
พายมงคลไปเที่ยว
ครับ
ไหนนู่นแหละ เดี๋ยวเซ็ตทีมงานก่อน
เต้นหายจานมึงมาดิ
ตัวนั้นอยาก
เอาลุกขึ้นลุกขึ้น
เป่าแคนดูสิ
เป่าแคนมึงกล้วยครับกล้วยครับกล้วย
ปีอะไรนะว่ามันต้อง
เอาเลยเก็บตังค์เลย
ใช่ไหม
เป็นที่
เอา
เป็นภาษาเขียน
มาเลย เดี๋ยว
เดี๋ยวตั้งก่อน
เดี๋ยว
ภาพนิ่งผมครับ
ครับนี่ครับครับ
บนนี่ดู
บนสูงสูง
อันนี้บนดูเยี่ยม
เอาครอบหัวดิ
ดู
ครอบหัวมาเร็ว
ฟังเราดูเรื่อง
เราจะตังค์เยี่ยม
ได้ยัง
ผู้ฟังหมดเลย
จุบจุบเอา
เดี๋ยวนะครับ
เฮ้
โอเค
เฮ้ครับด้วยครับด้วยครับ ครับ
ครับ
โอ้สมบูรณ์ครับ
เขายังเด็กเขากินได้เยอะเนาะ
ครับผมได้หลายครับเดี๋ยวจะให้ดาวเป่าแค่นึงฟังมัน เอา
แค่ได้ฟังหน่อย
อยากเป็นดาราอยากเป็นดารา
มา เอาหนึ่ง เอา ฮึบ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 เฮ้ยฮึบ เฮ้ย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 
เป่าแคนครับ เป่าแคนให้ฟังครับ
เฮ้ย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 
เป่าแคนถวายหลวงพ่อ
เฮ้ย
มีลูกเล่นด้วยดิไม่ได้เป่าเฉยๆดิ
เฮ้ยเฮ้ย
มีลูกเล่นด้วย
อันนั้นนะเฮ้ยเฮ้ยดีดีมาเฮ้ยเฮ้ย
แล้ว ลูกเคย เรียนมาหมอลำนะ
โอ้ยหมอแคนหมอแคน
เฮ้ยเฮ้ยดังดังดังอาจารย์บันนี้เลย
มีลูกเล่นด้วยมีลูกเล่นหมอแคนด้วย
เฮ้ยเฮ้ยงัดน้ำเฮ้ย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 ดีเฮ้ยเอาเต้นน้ำเต้นน้ำเฮ้ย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 เร็วเร็ว
นี่ย้อนผม เออ
คือจะกี่ขาดเป่าแต่เอาไม้ดีๆได้ไหมเพียง
เอาดีดีดี
เอาไหม เอา
เอาดีดี
เอามีกล้วยกินดิเอา
นี่พี่กล้วย
เอา เอาเฮ้ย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 
นี่เด็กชอบ
เฮ้ยเฮ้ย
เด็กชอบ
เฮ้ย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 
เป็นตัวนี้เป็นตัวไฮไลท์ในส่วนเล่น
เฮ้ยอันนั้นลงลงเป่าเป่าตรงนี้ลงเดี๋ยว
เออนั่งลง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
พ่อเป่าแน่น่ะนั่งลง
เป่าไม่ออกแล้ว
ครับ
เหนื่อยแล้วไม่เป็นไร
ครับครับ
เหนื่อยแล้ววันนี้ได้ไปโชว์ที่ไหนไหมเนี่ย
ก็บอครับผมอยากรอออกงานครับเอา เอาดีครับ
ช่วงกฐินเนี่ย
ค่าโตมันหลายมาเลยครับไปดาวมงคล
ก็ได้เลยระยะทางไหมครับ ยังผมไปผลกับ20,000ครับ
กลับไปเกษตร
ไปเกษตรกับมือกลัว
พูดถึงนี่ขึ้นไปท่าตูมอยู่ ประมาณ40-50 โลก็ถึงอ่ะ
ใส่
ไปเกษตร
เกษตรวิสัยบอกเออนั่นแหละมือกลัวครับเอาดิ
แม่น จะไปในทีมงานของอะไร
เอา ครับ บอต้องตั้งหากครับผม
ต้องการทหาร
ครับผมแม่นต้องผมกับข้าวรถสิบล้อมันน้ำมันเลยนะ5-6,000
เอาคนไปตัวเดียวก็ได้
ครับ จำผมไปอุบลผมกับไป20,000ค่าน้ำมันก็6-7,000ก็แล้วแต่ใจเฮ็ด
โอ้ยนอนแล้วนอนแล้วเนี่ย
อ๋อไปทำอาจารย์ ถึงอาจารย์เนี่ยนะ
พยายามบอกแล้ว
อย่าก่อนอย่าก่อน ถึงอาจารย์ดาวดาวดาวอย่าไปยังมาที่ไหนยังไม่อีกยังไม่อีกถึงอาจารย์ยังไม่อีกยังไม่อีกยังไม่อีกท่านสินอนอ่อน
แนวมันจะไหนแนว ท
เห็นพระไม่ได้เลยใส่บาตรทุกเช้า
ส่งพอดี
ครับก็ใส่พอสร้างมันหน้าตามนี้ครับผมตก
ใช่ไหม
ต้องพระพิฆเนศ
แมน
ทำท่าที่ทำกับพี่แจ๊กกี้
ครับเพราะว่าสร้างตัวนี้ผมอันแต่ก่อนนั่นไปผมไปทับเมียไปนั่นไปทับมันไหนก็บ่ได้เอานั่งนี่ดิ ไปทับมันไหนก็บ่ได้ก็เลยผมไปขอพระพิฆเนศนะครับ
มีน่ะ
ครับไปขอพระพิฆเนศก็เลยได้มา
เออนี่ท่านี้
ไปครับเอานี่ท่านนี่จะคือ
อันนี้คืออะไร
แข่งกับ
ครับนี่
นอนลง
พี่เออ
โจ้แล้ว เอา
ท่าด้วยท่านี้
ครับมีโจ้แล้ววันนั่งหลังเอเตแล้วไปโจ้อาจารย์เอา
แสดงว่าอยู่ตัวแล้วใช่ไหม เมื่อกี้แขนกล้วยเมื่อกี้แขนกล้วย
มึง เอามันนั่งคือแต่ดาว เนี่ย บอกว่าให้เอ็นนอนลงใช่ไหม มึงโจ้อาจารย์เอา
มัน
มาลงมาลง
เขาจะหมุนตักอาจารย์นะ
โอ้ตากอาจารย์เละเลยนะเนี่ย
ครับ บ่ได้บ่ได้บ่ได้ เออ เอา อาจารย์จับเนี่ยอย่ามูอย่ามูเด้อถืออาจารย์นี่ลูกถืออาจารย์ ถืออาจารย์ดู ยิ้มเอา นั่งดีนั่งดี ยิ้ม
ยิ้มยิ้มสวย
ยิ้ม ยิ้ม
สวยครับ
ไปแล้วไปแล้วหมดเนี่ยกินเราจะไปแล้วอาจารย์ เอาเจ้า
ได้ไม่เป็นไร
ไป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 
ตัวอกอ่ะ
ผมชื่อดาวมงคล ร่าเริงน่ารักสดใส เรียนรู้ฉลาดหัวไว ทุ่มเทสุดตัวสุดใจ ของกินมาใกล้ๆหิวแล้วตามันลายดาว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  ผมชื่อดาวมงคล ดาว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  ผมชื่อดาวมงคล น่ารักแสนสนใครเห็นต่างชื่นใจ